ค่ะน้องแป้งนี่อาจารย์ก็อุดไม้แล้วนะ น้องคุยทุกวันเลยว่าอุดได้ต่อเดยต่อเดยเนี่ยนี่อาจารย์ ก็โรโนไม้แล้วนะ น้องมารับกันนะ น้องจะได้ทำดีที่สุดแล้ว น้องได้เรียนจบเหมือนเพื่อนเลยนะ สำเร็จแล้ว ค่ะน้องแป้งนี่อาจารย์ก็อุดไม้แล้วนะ ที่น้องนอนใกล้น้องตั้งไว้เอาอุดกัน น้องคุยทุกวันเลยว่าอุดได้ต่อเดยต่อเดยเนี่ยนี่อาจารย์ ก็โรโนไม้แล้วนะ น้องมารับกันนะ น้องจะได้ทำดีที่สุดแล้ว เนี่ยอาจารย์เอาไม้แล้วน้องเอาไปเลย น้องได้เรียนจบเหมือนเพื่อนเลยนะ เนี่ย สำเร็จแล้ว ค่ะ
น้องเป็นเด็กน่ารักค่ะ ก็คือพูดถึงก็คือ ระดับตำบลก็คือสวยที่สุด ก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าเหมือนการร่วมกับเพื่อนทำกิจกรรมอะไรเนี่ย เขาจะเข้าแป๊บเดียวเขาก็เข้ากับน้องๆ หรือว่าชวนกันทำกิจกรรมได้เลยค่ะ เขาไม่สบายเขาก็ไม่ได้มาเรียนมาอะไร แต่ว่าก็ยัง เขาบอกว่าหนูไม่สบายแต่หนูสามารถที่จะ ทำกิจกรรมยังได้อยู่นะครู มีกิจกรรมอะไรก็คือให้ครูบอก ก็บอกเพื่อจะได้กพชที่จะจบ คือเขาคาดหวังในการเรียนหรือจบ มากๆค่ะ เขาบอกว่าเขาอยากได้วุฒิไปทำงาน แล้วก็อาจจะเรียนต่อก็ได้ ก็คือป่วยก็คนเราทุกคนก็ต้องคิดว่าเอ่อต้องหายใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ตั้งแต่เขาเสียขนลุก ตอนนี้ก็ยังลุกเห็นไหมคะ เพราะว่า ไม่รู้มีเซนส์อะไรหรือว่ายังไงคะ เพราะว่าขนลุกตลอด ถ้าเกิดพูดเรื่องวุฒิ ต้องต้องเอามาให้อะค่ะ ก็เอ่อเพื่อนรับเกียรติบัตรอยู่ ก็โทรถามเขาแล้วว่า หนูไหวไหม พอจะไหวไหม เขาก็บอกว่าหนูไม่ไหว ก็ก็ไม่ได้ไปรับ ก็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 บอกว่า เดี๋ยวครูจะเอาไปให้
ครูก็รับปากว่าจะเอามาให้น้องเอง
ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าน้องเสียชีวิตลงก่อน
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยเอามา
ก็เลยเอามา คือต้องเอามาให้อะค่ะ เขาคาดหวังกับ เรื่องนี้มาก ถ้าเขารับรู้ได้ วันนี้ ครูกิ๊กก็ขอ ให้น้องแป้ง เรียนสูงๆ ในบนในชั้นฟ้าชั้นสวรรค์ไปเป็นนางฟ้าเป็นครูสอน หรืออะไรก็แล้วแต่ให้หนูรับรู้ว่า หนูได้วุฒิแล้วนะคะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ